สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว deck Cipher นะฮะ เรียกว่าเป็นอีกสายหนึ่งของ Galaxy Eye Dragon นะ ส่วนตัว skill เนี่ยผมใช้เป็น Draw Sense Light ความสามารถคือเมื่อเราเสีย life point ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปเนี่ย ในช่วง Draw Phase หน้าเราสามารถทำการสุ่มจั่ว monster ธาตุแสงได้ครับผม โอเค เริ่มที่ใบแรก Cyber B Plan ตัว B Plan เนี่ยบอกว่าสามารถเลือก monster Cipher ที่เราทำการควบคุมอยู่ สอง ใบนะครับให้กลายเป็นเลเวลแปดได้ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อเราทำการอัญเชิญ monster Cipher ไม่ว่าจะเป็นปกติหรือพิเศษ ถ้ามีตัว B Plan อยู่บนมือเนี่ยเขาก็จะสามารถทำการอัญเชิญออกมาแบบพิเศษได้เช่นกัน แล้วก็ความสามารถสุดท้ายก็คือเมื่อตัว B Plan เขาถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการเอฟเฟกต์และตกลงสุสานตัวเขาเนี่ยสามารถทำการรีมูฟตัวเองออกไปได้ เพื่อทำการ search monster ที่ชื่อ Cipher จาก deck ขึ้นมือได้ครับผม โอเคการไปต่อมา Cipher Mirror Knight ความสามารถก็คือเมื่อ monster Cipher เราถูกทำลายจากการต่อสู้ เราสามารถส่งตัวเขาจากบนมือเนี่ยแล้วก็การ์ดบนมือหนึ่งใบหรือในสนามนั้นลงสุสานได้เพื่อให้การ์ด monster Cipher ใบนั้นกลับเข้ามาอยู่บน field ได้ครับผม แล้วก็ความสามารถของตัว Mirror เนี่ยตอนที่เขาตกลงสุสานในตอน end phase นะไม่ว่าจะเป็น end phase ใครก็ตาม เราสามารถทำการ search monster Cipher จากใน deck เนี่ยขึ้นมือได้ครับผม แล้วการ์ดไปต่อมา Cipher Twin Raptor เมื่อคู่แข่งทำการควบคุม monster ที่อัญเชิญพิเศษออกมาจาก Extra Deck แล้วเราไม่มี monster ทำการควบคุมอยู่เลย เราสามารถทำการอัญเชิญเขาออกมาจากบนมือแบบพิเศษได้ครับผม จากนั้นเราสามารถทำการทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบได้ เพื่อทำการอัญเชิญ monster Cipher จากบนมือหรือใน deck เนี่ยออกมาได้ครับผม แต่ถ้าเราทำการอัญเชิญแบบวิธีนี้ เราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญ monster จากใน Extra Deck ได้เลยนอกจาก monster Cipher เท่านั้นนะ ต่อไปต่อมา Cipher Wing ตัว Cipher Wing เนี่ยบอกว่าถ้าเราทำการควบคุม monster Cipher อยู่นะ เราสามารถทำการอัญเชิญเข้าออกมาจากบนมือได้เลย และอีกความสามารถหนึ่งนะครับ เราสามารถทำการ sac ตัวเขาได้เพื่อทำให้ monster Cipher ทั้งหมดในสนามเราเนี่ยเลเวลเพิ่มขึ้นอีก สี่ นะ อืม ไปต่อมา Boxer Whale ก็เป็น Hand Trap เมื่อเราได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ เราสามารถทำการอัญเชิญเข้าออกมาจากบนมือได้ เพื่อให้ความเสียหายที่เราเสียไปเนี่ยกลับคืนมานะ ไปต่อมา Monster Reborn เราสามารถทำการชุบชีวิต monster ในหลุมได้หนึ่งใบอ่าเอามาใช้ยามจำเป็นนะไซโคลนยิงแผงหลัง Book of Moon เอามาจับ monster นอนแล้วคว่ำหน้านะ Trap Hole เอามายิง monster สองใบในสนามเรียกว่าของการตายนะไอตัว Book of Moon กับ Trap Hole เนี่ยโอเคไปต่อมาตัว Galaxy Eye Cipher Dragon ครับความสามารถก็คือเราสามารถทำการถอด Overlay หนึ่งใบนะ จากนั้นเราสามารถทำการควบคุม monster คู่แข่งที่ทำการหงายหน้าอยู่ได้ครับผม แล้วก็ monster นั้นจะถือว่าชื่อ Galaxy Eye Cipher Dragon แล้วก็พลังโจมตีจะถือเป็น สามพัน แต่ monster ของเราทุกตัวเนี่ยจะได้รับความสามารถเพิ่มเติมว่าไม่สามารถทำการโจมตีเข้า life point โดยตรงได้ ต้องโจมตีผ่าน monster เท่านั้นนะอืม การไปต่อมา Hieratic Sun Dragon เมื่อเราทำการถอดไส้ Overlay หนึ่งใบ เราสามารถทำการทิ้งการ์ดบนมือหรือในสนามกี่ใบก็ได้เพื่อทำลายการ์ดในสนามเท่ากับจำนวนที่เราทิ้งไปนะ Abyss เอามาปิดหลุม ตัว Hope Ray เราสามารถทำการ rank up มาจาก Hope ได้ จากนั้นถ้า life point เราเหลือ หนึ่งพัน หรือต่ำกว่าเราสามารถทำการถอด Overlay เพื่อเลือกเป้าหมายคู่แข่งหนึ่งตัวเนี่ยพลังโจมตีลดลง หนึ่งพัน แล้วตัวเขาเพิ่มพลัง ห้าร้อย ครับผม ตัวโฮปเลสามารถทำการถอด overlay เพื่อกันตายได้นะ แล้วก็แมงมุมเอามาถอด overlay และรีมูฟคู่แข่งหนึ่งตัวครับผม แล้วก็ตัว Sky Prison ตัวเขาเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีกับป้องกันเนี่ยตาม monster ที่อยู่ในหลุมใบละหนึ่งร้อย จากนั้นถ้าเราทำการจ่าย overlay หนึ่งใน turn ต่อไปของคู่แข่งจะไม่สามารถทำการทำลายการ์ดใบนี้ด้วยการ์ดเอฟเฟกต์ แล้วก็ผู้เล่นทั้งหมดจะไม่สามารถทำการอัญเชิญ monster ออกมาจากหลุมได้ครับผม โอเค ประมาณนี้นะ ดู replay กัน replay เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ว้าวพอสมควรนะ ตอนแรกผมปรามาส deck Cipher นะว่า ไม่รู้ว่าจะเอาเข้ามาทำไม จะเล่นได้จริงหรือเปล่า ซึ่ง ผิดคาดฮะ อย่างที่ว่าครับ deck อะไรก็ตามที่เข้ามาอยู่ใน Duel Link นะ แม่งเล่นในการ์ดจริงไม่ค่อยได้ จะเล่นใน Duel Link ได้ค่อนข้างดีอะ กลายเป็นว่าทำ combo ในการ Exceed ได้ค่อนข้างเยี่ยมเลยนะ เออ ตัว Cipher เนี่ย อันนี้เป็นแบบที่เจอกับตัว Light Lord นะ เออ Lightsworn อ่ะเขาก็ทำการถมสุสานของเขาไปนะ อ่า แล้วก็ทำการ synchro เป็นเซต้า ก็แปลกใจกันทำไมเขาไม่เป็นเอเวอรี่ โอเค เราก็ทำการหมอบไซโคลนหลุมสอง แล้วก็ตัวมิลเลอร์ไนท์ไปนะ เขาก็ถมสุสานต่อเนื่องฮะ อ่าเขาตีออกมาผมเปิดหลุมสองใส่ อ่า แล้วก็มิลเลอร์ไนท์นะตอน end phase เมื่อเขาตกลงสุสานเขาก็สามารถทำการ search monster Cipher จาก deck ขึ้นมือได้ครับผม โอเคเขา turn จั่ว อ่าทำการอัญเชิญ Raptor นะ จากนั้นตัว B-Plan เห็นการอัญเชิญ Cipher เขาก็จะโดดออกมาจากมือด้วย ตัว B-Plan สามารถทำการเปลี่ยนเลเวล Cipher สองใบอะเป็นเลเวลแปดอ่าเปลี่ยนไป จังหวะนี้เราเล่นกับตัวไลท์ลอร์ดนะไลท์ลอร์ดเนี่ยเขาจะเล่นกับในสุสานเป็นหลักนะ เราก็ทำการปิดการอัญเชิญจากสุสานไปซะ อ่าทำการโจมตีนะเขาก็ทำการ negate ด้วยตัวเบคอนไป โอเคจังหวะนี้เขาทำการอัญเชิญเลวิเนียนะฮะ แต่ว่าเลวิเนียก็ไม่สามารถเอาเขาลงได้นะ เพราะเขาไม่สามารถถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์นะ อ่า ตัวชาแมนทำการอัญเชิญออกมาจากรีมูฟโซนนะครับ ไม่ได้อัญเชิญออกมาจากในหลุม เพราะอัญเชิญจากในหลุมไม่ได้นะ อ่า จังหวะนี้เขาเป็นเอเวอรี่นะ แต่เอเวอรี่ก็สายไปนะ เพราะพลังโจมตีน้อยกว่า อ่า จังหวะนี้ผมก็ทำการถอดเพื่อ negate การอัญเชิญในหลุมนั้น แล้วก็ทำการอัญเชิญ monster มิลเลอร์เออมิลเลอร์ไนท์แล้วก็เรียกบีแพลนออกมา แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลเวลแปดเหมือนกันนะ อ่าจังหวะนี้ผมเป็นฮิลติกซัน อ่าทำการถอด overlay เพื่อใช้เอฟเฟกต์นะ เรียกได้ว่า turn ต่อไปเอเวอรี่จะไม่สามารถโดดขึ้นมาจากในหลุมได้นะ เออเรียกว่าเขาก็ตัดสินใจยอมแพ้ไปซะ <laughs> โอเคอันนี้ตานี้น่าจะเจอกับซิกซามูไรนะ โอเคผมก็ทำการหมอบไซโคลนไปสองใบนะ ทางฝั่งซิมไลก็ทำการวางโดโจผมก็ใช้ ไซโคลนสวนไปเลย ทำการตัวฟูมะแล้วก็หมอบการ์ดสองใบนะแล้วก็ใช้ skill เทียร์ดัตบายแต่วันนี้ผมก็ใช้ไซโคลนสวนยิงแผงหลังไปเลยนะเรียกว่าโชคดีมากๆเลยนะผมยิงโดนซิกสไตล์นะเออ โอเคเข้า turn จั่ว อ่าผมการลงแรปเตอร์นะเออแล้วก็โดน floodgate เป็นแบบ <laughs> โดน floodgate ไปนะ แล้วก็ผ่าน turn เลย อ่าทางฝั่งนั้นก็ทำการ synchro นะเป็นชีเอ็น อ่าใช้ skill ทีได้บายอีกรอบนะฮะ อ่าตัวแรปเตอร์ถูกทำลายจากนั้นใช้ผมใช้ความสามารถของมิลเลอร์ไนท์นะทิ้งการ์ดบนมือกับตัวเขาเนี่ยแล้วก็เรียกตัวไซเฟอร์ที่ถูกทำลายเนี่ยกลับขึ้นมือเอ้ยกลับมาลงสนามได้อีกรอบแล้วก็ตอน end phase นะตัวมิลเลอร์ไนท์ตกลงสุสานก็ทำการ search monster ไซเฟอร์จาก deck ขึ้นมือได้ครับผม อ่าทำการลงมิลเลอร์ไนท์อีกรอบนะแล้วก็ สามารถเอ่อบลีแพลนนะเออลงไปได้ จากนี้ใช้บลีแพลนนะเปลี่ยนตัวเขากับตัวมิลเลอร์ไนท์เป็นเวลแปดแล้วก็ทำการอัญเชิญเป็น สกายพิซันนะ ทำการปิดหลุมไปนะ แล้วก็เก็บตัวชีเอ็นไปเลย ก็ตีเข้าไปกดดันบอร์ด อ่าแล้วก็ตัวมิลเลอร์ไนท์นะตกลงสุสานก็ search เอ่อไซเฟอร์ขึ้นมือนะ ตัวนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบระดับหนึ่งเลยนะคือทำการ synchro ได้ต่อเนื่องแถม search การ์ดได้อีกต่างหากนะเออ ป้ายยานะฮะเรียกว่าป้ายยา <laughs> โอเคทำการเชิญมิลเลอร์นะฮะแล้วก็ตัวไซเฟอร์วิงเนี่ยเมื่อมี monster ไซเฟอร์ก็สามารถทำการออกมาแบบพิเศษได้เช่นกัน อ่าทำการอัญเชิญเอ็กซิสเป็นแมงมุมนะแล้วก็ทำการถอดไส้แล้วก็ รีมูฟไป ตามลำดับนะแล้วก็ตีปิดเกมไปเลย อ่าโอเคเนี่ย วันนี้ให้ดู replay สามตาเลยนะฮะเรียกว่าเอามาขายตรงฮะเรียกว่า ใครที่กำลังสับสนว่าไซเฟอร์มันเก่งไม่ว่าเก่งไม่ว่าก็ลองมาดูคลิปนี้ก็ได้ฮะ อันนี้ก็เจอกับ Magnet Warrior นะเออ deck tier หนึ่งใน patch ปัจจุบันเลย โอเคก็ทำการอัญเชิญตัวเดลต้านะเออลงถมสุสาน ผมใช้เอ่อไซโคลนได้ยิงแผงหลังเข้าไป ยิงโดน Book of Moon อ่าแล้วก็หมอบ Book of Moon แล้วก็ผ่านแล้วผมก็ผ่าน turn เช่นกันแล้วเขาก็ทำการเรียกของเขานะอืม sac ไปตามสไตล์ของ Magnet Warrior โอเคเขา turn นะ เขาจั่วการ์ด แล้วก็ทำการเอ่อ Exceed เป็น Dry Wolf นะเพื่อที่ยิงแผงหลังผมนะเออผมก็ปล่อยเขายิงไปนะเรียกว่าเราก็จะขัดเขาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค ได้เป็นอัลฟานะอัลฟา search เบอร์เซเคียนแล้วก็จังหวะนี้เขาตัดสินใจลงเบอร์เซเคียนมาเลยนะ ทำการโจมตี อาจจะวันนี้ผมมีตัวบ็อกเซอร์เวลนะเออก็ทำการ hand trap ลงไป อัญเชิญลงมาแล้วก็ได้ life point คืนนะ แล้วก็ใช้ skill เออ Draw Send Light ทำการจั่ว monster แสงขึ้นมือนะแต่นี้ผมลงเป็น ตัว Raptor แล้วก็ใช้ความสามารถของตัว Cipher Wing เนี่ยลงไปแบบพิเศษนะแล้วก็ทำการ Exceed ระหว่าง Cipher Wing กับตัว Boxer Whale เพื่ออัญเชิญเป็นแมงมุมนะจากนั้นผมใช้ความสามารถของ Raptor ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแล้วก็เลือก Blee Plan เข้ามา Blee Plan ก็ทำการเปลี่ยน Cipher สองตัวเป็นเลเวลแปดครับจากนั้นก็กลายเป็น Cipher Dragon นะอืม อ่าจังหวะนี้ก็ทำการถอดไส้ของ แมงมุมนะทำการรีมูฟออกแล้วก็โจมตีเข้าไปเลยครับผม โอเค step การเล่นของ Cipher Deck ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ว่าเป็น deck ที่ค่อนข้าง smooth ระดับหนึ่งเลยนะเออทำเป็นเล่นไป <laughs> โอเคเล่นสดตาหนึ่งนะฮะ โอ้เจอกับ ฮาโอ โอเคเริ่มก่อนนะ เสียวเจอดาร์กไกอาชิบเป่งเลย <laughs> แม่งเอ้ย อ่าใช้ skill เสกประสาท โอเคแต่วันนี้เราใช้ไซโคนยิงประสาททิ้งเลยดีกว่านะฮะ นี่ว่า save ชีวิตไว้ก่อน ไม่นะอย่าบอกนะว่าดาร์กไกไอจะมาแล้วอ่ะ <laughs> อ่าไม่ใช่นะฮะ โอเคอันนี้ผมปล่อยตายนะไม่ใช้ skill ของตัวมิลเลอร์ไนท์บนมือ มีแม็กเออมีมาร์คเชนหรือเปล่า ค้างๆอย่างนี้หรือว่าอ่านเทคเจ้าตัวนี้อยู่ <laughs> โอเคใช้ skill นะ ทำการ search ตัว B-Plan ขึ้นมือ ฟึบอ่า โอเค การอัญเชิญ B-Plan นะ แล้วก็เอาไงดีวะ search มาอีกตัวหนึ่ง เลเวลสี่เลเวลสี่สี่ สี่สี่แปด อืมยากว่ะ จังหวะนี้ตัดสินใจยากนะเพราะว่าเราเจอกับตัว นี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาเล่นเป็นสาย Dark Gaia หรือว่าสาย Evil Hero เลยนะ ทิ้งบนมือ search ออกมาเป็น Cipher อ่ะโอเค ทิ้งฟึบอืม แล้วก็ search ตัว Cipher Wing ออกมาอ่ะ แล้วก็เปลี่ยนตัวเขา กับ Cipher Wing เป็นเลเวลแปด โอเคอัญเชิญเป็น Cipher Dragon นะฮะ เตรียมการโจมตีเข้าไปเลย อ๋อมี hand trap นะ น่าจะใครลอย ทำการ search ตัว B-Plan ขึ้นมือนะ จริงๆตะกี้ผมน่าจะตัดสินใจทิ้งการ์ดบนมือนะแล้วก็ทำการ search Cipher ออกมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ตีวัดใจไปเลยให้เขาทิ้ง hand trap โอ้ Lava Golem เว้ย ได้ได้ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะ โอเคทำการอัญเชิญ เอ่อ ตัว Raptor แล้วกัน อ่าตัว B-Plan ก็โอโดดออกมาด้วย อ่าเปลี่ยนตัว B-Plan นะฮะเป็นเลเวลแปด กับเจ้านี่ ผมเชื่อว่าบนมือเขามี hand trap นะเพราะงั้นเราจะทำการ Exceed โดยใช้ตัว Lava Golem เป็นวัตถุดิบด้วยดีกว่า เดี๋ยวมันจะอยู่นานไปมันจะกิน life point เราเยอะนะฮะ จริงๆเราทิ้งมือไปเลยก็ได้เนาะ เออเพิ่ม wave โจมตีดีกว่า ผมเล่นพลาดอีกแล้วนะเออลืมไปว่าเขาเล่น deck สไตล์นี้เขาไม่คงไม่ลงมอนมาให้เราแบบ ยิงทิ้งแน่ๆฮะ ต้องลุ้นแล้วว่าบนมือเขาเนี่ยจะมีเป็น Lava Golem อีกใบหรือเปล่านะเออ เดี๋ยวดูว่าถ้ายินได้ยินเสียงหมาก็ขออภัยด้วยจริงๆนะ <laughs> โอเคเราจะเป็นอย่างนี้หรือว่าเป็น ผมว่าเป็นนี่ดีกว่าเผื่อเขามีใครรออีกใบ ทำการปิดหลุมไปเลยนะ โอเคทำการโจมตีเลย อ่าปิดเกมเลยนะเรียกว่า hand trap หมดละ หรืออาจจะมีใครรอแต่ว่าตัดใจเพราะว่าอาจจะกันได้รอบเดียวอย่างเงี้ยเออก็ step การเล่นของ Cipher Deck ก็ประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่าเห็นไหม Exceed Rank สี่กับ Rank แปดได้แบบเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะครับเรียกว่าในแมตช์เนี้ยผมทำการ Exceed Rank แปดกับ Rank สี่เนี่ยไปประมาณสามครั้งแล้วนะโดยประมาณ โอเคการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างนะครับผมเริ่มจากติด B Plan เลย B Plan เนี่ยหาได้จาก Phantom of Rebellion นะ แล้วก็ Mirror Knight นี่ก็ได้จาก Phantom of Rebellion เหมือนกัน Raptor ก็ได้จาก Phantom of Rebellion ครับผมบล็อกใหม่หมดเลยนะ mini box ใหม่ Cipher Wing ก็ Phantom of Rebellion ครับผม แล้วก็ Boxer Whale อันนี้ได้จาก Lake of Volcano นะ Monster Reborn ได้จากการ login ครบห้าปีนะครับผม แล้วก็ Cyclone อันนี้หาได้จาก Antinomic Theory นะ แล้วก็ Book of Moon นี้ได้จากบล็อก Chaotic Soldier แล้วก็หลุมสอง ได้จาก Vision of Ice ครับผม แล้วก็ Galaxy Cipher Dragon นะก็อยู่ใน Phantom of Rebellion เช่นกันครับ Heretic Sun อยู่ใน Infinite Ray อ่า Abyss อยู่ใน Photon of Galaxy ครับ แล้วก็ Hope Ray นี่ก็อยู่ใน Infinite Ray นะ ส่วน Hope อยู่ใน Shining Hope ครับผม แล้วก็แมงมุมอยู่ใน Photon of Galaxy ครับ แล้วก็ Sky Prison ก็อยู่ใน Infinite Ray กับ Fantastic Ark นะฮะ เรียกว่า เกินคาดนะครับสำหรับธีม Deck Cipher เนี่ยถือว่าเป็น deck ที่ช่วยในการเล่น Exceed ได้ค่อนข้างยืดหยุ่นเลย ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้มาพูดคุยกันใน stream สดนะครับผม โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ